ถ้ามึงอยากกูเห็น
ว่า
กูเห็นหน้ามึงนะ
<laughs> มึงก็อยากเห็น
ไป
ไปไหน
ไม่ไป
ไปไหนหรอก
สัตว์กูจะของมึงดีไป
อะไร
มันก็เป็นเกมปลอม
เอ้าทำไมเล่า
जो डर गया समझो मर गया। Time to slice and dice.
อุ้ยอุ้ยขึ้นแดงแล้วครับคุณดูผมขึ้นแดงแล้วโอ้มันหนึ่งหนึ่งกับผมได้
ถ้าเขาเล่นหนึ่งก็ยังกินเลย
มาครับผมขึ้นแดงแล้วผมทันหนึ่งเลย ไปกลางห้องเลย อ่าอันนี้ต้องใช้ อืม
กลัวเลยไหม หมดเลย
พอแล้ว
เล่นเลย
จริงอ่ะ
มันสามารถดูคลิปที่เราเล่นได้ป่าวะ ฮะ
ได้นะ
มันบันทึกไว้อัตโนมัติใช่
โอ้ชีจีจออีสไต
หมดเลย โอ้ไม่เล่นสักหัว กูไม่เล่นสักหัว กูไม่เล่นสักหัว
เรื่องบาส
กูไม่เล่น
ตอนนี้ใช่ไหม หนึ่งหนึ่งกับน้องพอ เลย ถ้ามีคนเล่นด้วยจะดีใจมาก ยิงหัวเพื่อนได้อะ
I will ensure the Yagami name lives on.
มันสามารถยิงหัวเพื่อนได้ด้วยอะ นั่นแหละ
อ๋ออะไรก็ไม่เล่น
มันเป็นเดียวเอามา
ไม่เล่น
กูจะจ่ายโบนะออกทันที กูปองกูแบน กูแบนจ่ายโบ
<laughs> จะรู้แบนจ้า
โดน
อ๋อทำไง
กูแบนจ่ายโบ ใช้คำรูปภาพ
อะไรอ่ะ กูเดินแบนลูก กูเล่นไม่ได้เลย
กูโดนจ่ายโบนะ
กูเดินแบนเท่าอ่ะ
มึงโดนจ้าโทโบนะ
จ้าเท่า
เอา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 บ้าไปแล้ว
เก้าสิบเก้าคือนั่ง
มึงโดน
มูเลยเก้าสิบเก้าคือไหนปะ
โอ้จ่าโลโบ โอ้ยโอ้ย
อันยาว
พรุ่งนี้จาโลโบหักหนึ่งรอคะแนนมึงเรียกทุกคะแนน
กูไม่เล่นแล้ว
เออชิดชิดชิด ใส่ดาบเข้าไป ช่วง
กูแบนกู
ยายกูรู้
มาเลย
ใช่ไหมในกล่องของกูนี่กูต้องให้มึงด้วยไหม เป็นไงนี่
กูไม่ได้ข้อ
อ๋อกูไอ้กล่องที่กูซื้อคืออันเนี้ยอ๋อ ที่กูซื้อคือเนี่ยนะมันจะมีบัตรเยอะที่กูซื้ออะ
ไรพูดไม้ตู้สิ
I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
I will ensure the Yagami name lives on.
ก็คอมเมนต์ก่อน
อืม
เอามาอีกแล้ว มา
ครับผม
แล้วก็กินก็ได้ป่ะ
อืม กูทะลุไม่ไม่ได้ทะลุวะ ไม่วะ
กดเสียมือ
เอาเอา
ให้วิ่งอยู่แล้ว
ครับมีคนนั้น
ใช่
เสียงนี้เลย
ไม่จ่าเลยโบ
กูฟังจ่าแป๊บแป๊บไปหมดแหละไอพ่อมีคนอยู่กับมึงอ่ะ ยังไม่ใคร
กำลังลงมา
กูเลย
ต้องห้ามไปจุบมัน จ่าแป๊บแป๊บบัว
ก็จะยิงมาตัวเขาสร้างมาตัว ยิงมันเป็น
จ่าแป๊บแป๊บบัว
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เย่ถาวก้นบอลนะ
ของอยู่นี่
บอกเหี้ย อ้าว
ขอบคุณนะ
อุ้ยคมเชี่ยคมกิ๊บ
สุดปี
เชี่ยยิงไม่โดนอุ้ยโดนนี่หวะ คมวะ
ใครมันจะโดนดูตัวสกาสร้างจีดบนวะ
กูเนี่ย
แต่ในดวง
ไม่มี แต่กูต้องการปืนกูคมแบบนี้ปืนปืนนี่กูเล่นจนจบได้เลยอะแต่ของกูก็ฟูเลยอะค่าแค่ก๊อกซี่อย่างเดียวอะ
แต่
เชี่ยของฟูจัด
ทำไมเราลงวงฟ้าเจ๊
เออไม่มีชุบเพื่อนวะชุบฟ้าเล่นด้วยไหมล่ะเดี๋ยวเบ็ดหมดเลย เบ็ดอะไร
เราเราลงวงฟ้าไป
อืมใช่ไง ข้อกระดูกโคตรฟูอะ
คนก็เลยเดินมา
จริงอะเลยจริงไหม
เรื่องจริงไม่โม
ใช้ทีมค้นหาและทำลายเลย
อืม
มีอะไรปะ
จะไปนอนแล้ว
ตัวคนกูไม่เคยชอบเลยแพทนี้มัน โดนเนิบเยอะเกินกูอะ ตายตายตาย
แต่ไม่อยากกินไฟไหมล่ะ
เนาะจะไปใช้ไอ้บอกกูก็มีมา
ไปตรงนั้น
มีตั้งห้ารูอ่ะไม่ได้หรอก
กูก็มีห้าลูก
มาตียิงตีกินไฟ
ไม่
พ่อแม่คน
นี่กูจะนั่งแต่ว่า
ไม่ใช่มันอยู่ไหนอ๋อหลังต้นไม้ ด้วย มือมันทำมันช่วยมึงบอกผมไม่ใช่ ช่วยทำอย่างไรวะได้
ทำไมทะลุ ไม่ทะลุไปกู
เฮ้ยมันใช้ปืนเหี้ยได้มัน
กูกูกู
ฮะ
เฮ้ยช่วยดิ
เดี๋ยวพ่อ
เออสั่งเออ
วิ่งเข้าสู่ในบ้านได้ไหม
ได้ดิ
โอ้โอ้ทาง
ชุบได้ถ้าใจถึง
แล้วตอนนี้กูมีแค่เด็กยาวกูฉุบไปแล้ว กูโคตรเป็นไงมึงพร้อม
มึงชูว่าทำไมเดี๋ยวกูจะสู้
มึงพร้อมบัวเลยพ่อ
กูลงไปบนหูอ่ะมาดิ กูได้เลี้ยงกันมากันไม่ได้ กูได้เป็นมะม่วง
ตอนนี้กูจะหลวง
มะม่วงดอง
ปืนที่ได้อะไรใช่ไหมปืนมัน
เออ อืมกูดับ
เกลียดไดมอนด์เลย
ได้เล่นไหมฟ้าโอ้เล่นไม่ได้ผมเป็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืมกูได้บ้าง
กูเป็น กูไม่ได้เลยก็ล้าง
เล่นไอ้ดาอะไรได้นี่มันช่วยเล่นเล่นนะ
ไม่เสีย
อืมไม่เล่น ไม่อยากเล่น
เขามีสองตัว ล่าง
ล่างแล้วอ่ะ
อยากพี่พูดแล้วมันมันยาวกว่าเดิมอะ
ก็ตัวนี้ไงตัวที่สู้อยู่
อืม
ก็เลยบอกมีสองตัว
อยู่ๆมันก็ยามยาวกว่าเดิมไม่เข้าใจ เมื่อทั่วไปนี่เพิ่มแรงนะ
ไม่เพิ่มอยู่แล้ว
ไม่เล่นนะเนี่ยจะเล่นก็ได้ จะอันดับ
หน้าตาทันแหละ
อืม
แต่เราสอบเราสอบแต่เราสอบ
ไปบ้านไปกินมาม่า
กินเลยนะ
มาม่า
เป็นราคาบุกูก็ดู
กูเคยไปซื้อมัน
I never wanted to come to this place,
พอทำงานข้างนอกกูยืนข้างข้างฟังแบบนี้
but my choices were limited.
กูไปชุบแกว่ะ
สวย กูได้ฟ้าเล่นด้วย
เดินมาไม่มาเออกูเลยจะสร้างสีสัน
เขาอัดคลิปอยู่ แรง มันโคตรตึงผมมันโคตรรอ
มันจะรับเอง โอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เก็บกล่องเลย เขาที่มึงได้เป็นคนเผาได้ไง
Sure the Yagami name lives on.
ได้เลย
ไปตรงนั้น
ไปกล่องนะพ่อไม่คนเดียว คือการเรียนรู้นะ คือคือจื้อสู้ตัว เราไปเจอกูก็ไปก็ลบก็ไปเจอขึ้นสู้เลย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ไม่ไป
เฮ้ยน้องเก็บหมดสิ น้องล้างหัวมันเลย
บตีตีมีหนึ่งบตีตีมีหนึ่งคน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น เดี๋ยวมันเป็นจริงๆมันเป็นหน้าตีแต่น้องมันเดียวนะ
พ่อมีรอยตีนหัวมึงอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มึงไปต่อยได้ไงน่ะเออกูต่อยพวกต่อยลอยคุณใช่ไหม เดี๋ยวเรายิงอ่ะ กูต่อยมึงคนต่อยลอยมันไม่ตายมันยิงกู โอ้ยนี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวมาดูที่กูยิงจ้วงนะยิงมาล้างเลย
อะไรเนี่ย
กูรถ
มันทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่มันกาชัวเลย มันไม่เข้มเลยอ่ะ ไม่มีเลยที่มันทำอะไรเมื่อกี้ กับตัวเองเมื่อกี้เป็นคนไหมกูเลยวิ่งนี่
นั่น นั่นไง
กูไม่ควรยิง หรือควรวะ
โอ้ย มันยิงคมใส่หนุ่ย
ได้ไหมป่ะ
วิ่งเข้าวงเลย
คนเล่นไม่ได้แล้ว
มาแบบไหมนะ
อืม บ๊ายบายคนดูหนึ่งคนนะครับ หรือจะสนับสนุนคนนั่นแหละ
เดี๋ยวพูดไปล้างคาแม่ง
ไปดิ
รอเราก่อนนะจะโรดจิ๊บ
ต้องรอเราก่อน
ฮะ